จังหวัดยโสธรนะคะเพิ่นก็จัดงานนี้แต่เพิ่นจัดรูปแบบของการเปิดรับบริจาคโลหิตนะคะชาวจังหวัดยโสธรร่วมกันบริจาคโลหิตเนื่องในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงาน Safety Culture Together ค่ะ ที่บริเวณ Food Station ชั้น 2 บริษัท นานาพันธ์ยโสธรพลาซ่าจำกัดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นายชาญชัย สอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะเพิ่นก็นำทุกภาคส่วนร่วมบริจาคโลหิตในกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงาน Safety Culture Together จังหวัดยโสธรประจำปีนี้ล่ะค่ะโดยมีนางสาวณัฐพรพิชยพิญโยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร นายอภิพลสุวรรณประดิษฐ์กรรมการผู้จัดการบริษัทนานาพันธ์จังหวัดยโสธรพลาซ่าจำกัดชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานจังหวัดยโสธรแรงงานจังหวัดยโสธรจัดหางานจังหวัดยโสธรนอกจากนั้นก็มีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรโรงพยาบาลยโสธรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรและก็ผู้ประกอบการพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานยโสธรนะคะเพิ่นก็ได้ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานจังหวัดยโสธรบูรณาการกันค่ะในงานสาธารณสุขโรงพยาบาลยโสธรหน่วยงานกาชาดนะคะภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดบริจาคโลหิตภายใต้กิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงาน Safety Culture Together จังหวัดยโสธรเพื่อหยังเพื่อสิขับเคลื่อนความร่วมมือค่ะและก็สานพลังเครือข่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยมาเว้ามาโซกันแน่มาร่วมเฮ็ดบุญแล้วนะคะกิจกรรมในงานค่ะก็มีการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมหรือว่า CSR นะคะโดยการบริจาคโลหิตการเผยแพร่สื่อและก็องค์ความรู้ด้านความปลอดภัยในการเฮ็ดงานได้รับความอนุเคราะห์สถานที่สินค้าสมนาคุณแก่ผู้ที่ไปบริจาคโลหิตเพิ่นก็มีสินค้าเล็กๆน้อยๆให้คือกันนะคะเนาะ ก็จากบริษัทนานาพันธ์ยโสธรพลาซ่าจำกัดบริษัทแคทวันซุปเปอร์มาร์เก็ตจำกัดและก็บริษัทแลตตาซอยจำกัดสาขายโสธรเพิ่นก็มอบให้เลยนะบริจาคเลือดแล้วก็ดูดแลตาซอยจูดๆจักหน่อยหนึ่งได้มีพลังนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเทื่อนี้นะคะก็มีสมาชิกชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานของจังหวัดยโสธรนายจ้างลูกจ้างสถานประกอบการในพื้นที่นั่นแหละค่ะรวมถึงภาคีเครือข่ายต่างๆภาค